สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะส้มก็ จะมารีวิวนะคะหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ ยี่ห้อ Smart Home ค่ะ เรามาเท้าความกันก่อนเลย ส้มนะคะเคยทำคลิปนะคะหม้อทอดไร้น้ำมันมาแล้วครั้งหนึ่ง ยี่ห้อโซกานี่นะคะ แต่ว่าตอนนี้น้องได้ขิดแล้ว น้องได้จากไปแล้วนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ ส้มใช้น้องเขาแบบสมบุกสมบันมากนะคะ เกือบ2ปี ตอนนี้น้องเขาก็ได้ขิดแล้วนะคะ <laughs> แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ ส้มก็เลยได้ตัว Smart Home นะคะ หม้อทอดไร้น้ำมันตัวนี้มานะคะ ตัวนี้นะคะเป็นโมเดล MV-1200 นะคะ ขนาดความจุก็คือ 3.5 ลิตรค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะลองมาแกะกล่องกันเลยนะคะ ก็นี่ค่ะเราก็จะเจอกับคู่มือนะคะ ในการใช้ต่างๆนะคะ แล้วตรงนี้ก็เป็นตะแกรงรองทอดนะคะ นี่หม้อทอดเราออกมาแล้ว สวยงามมาก หม้อทอดไร้น้ำมัน สมาร์ทโฮมตัวนี้นะคะ หรูหรามากๆเลยนะคะ อุณหภูมินะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้คือเป็นเวลานะคะ และที่สำคัญนะคะสำหรับคนที่ชอบทำอาหารนะคะ แล้วก็ไม่รู้เวลานะคะสำหรับคนที่ไม่รู้เวลาว่าจะอบอาหารเท่าไหร่ จะใช้เวลาเท่าไหร่นะคะ นี่ค่ะเขามีให้บอกอยู่แล้วนะคะว่า อย่างเงี้ยค่ะก็คือประมาณว่าเฟรนช์ฟรายนะคะ 15-20 นาที 200 องศานะคะ แบบนี้คือเป็นกุ้งนะคะ เป็นเบเกอรี่นะคะ เป็นปีกไก่นะคะ เป็นหมูนะคะ ก็เป็นปลานะคะ แบบนี้ก็ถือว่าสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการทอดกันเลยค่ะ นี่ค่ะเราจะลองด้วยกระดาษนะคะ กระดาษรองทอดนะคะ เพื่อไม่ให้มันติดกับไอ้ที่รองทอดนะคะ อันนี้ส้มก็ได้หมักเศษไก่เอาไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองทอดกันเลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วเราก็ ตั้งเวลานะคะ ประมาณ 10 นาทีก่อนนะคะ ส่วนอุณหภูมิก็ 180 องศาค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองกลับด้านนะคะ เพราะว่า ด้านหนึ่งสุกแล้วอีกด้านหนึ่งก็คือส้มอยากให้มันกิมเกรียมกว่านี้นิดหน่อยนะคะ ก็เดี๋ยวจะเพิ่มอีก 10 นาทีค่ะ ว้าว สุกแล้วค่ะ โอ้โห น่ากินมากๆเลยค่ะ เหลืองอร่ามมาก น่ากินน่ะ ส่วนน้ำมันส่วนเกินนะคะ ก็จะไปอยู่ที่ข้างล่างของตะแกรงรองทอดค่ะ
ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะลองมาชิมกันค่ะว่า มันจะสุกไหม แล้วก็ทั่วถึงกันไหมนะคะนี่ สุกทั่วกันนะคะ สุกทั่วกันนะคะ ก็ถือว่าใช้ได้เนาะ
ส่วนใครนะคะที่สนใจนะคะ ก็ นี่เลยค่ะ เปิดไปที่แอปส้มนะคะ ตอนที่ส้มซื้อก็ราคา 1,069 บาทนะคะ รวมค่าส่ง 54 บาทนะคะ ก็เป็น 1,223 บาทค่ะ นี่เลย ถ้าใครสนใจก็เข้าไปดูที่แอปส้มได้เลยนะคะ
โอเคเลยนะคะ ก็ ถือว่าหม้อทอดไร้น้ำมันตัวนี้นะคะ ใช้งานง่ายนะคะ แล้วก็ไม่ยุ่งยากด้วย แล้วก็จะมีฟังก์ชันนะคะ ครบเลยว่าเราจะตั้งเวลาเท่าไหร่ กี่องศา ความร้อนเท่าไหร่ อะไรยังไงนะคะ ก็ถือว่าครบครันเลยนะคะ ก็สุดท้ายนี้นะคะ ส้มก็ขอจบคลิปนี้นะคะ ไปกับ ไก่ย่างนะคะ จากหม้อทอดไร้น้ำมัน สมาร์ทโฮมนะคะ ตัวนี้ โอเค เอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย